สงสัยต้องรอถึงพรุ่งนี้ถึงจะกินเสร็จนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฮะ
อ่า
คือสองคนนี้ก็จะเป็นคู่กันใช่ไหมคู่จิ้นใช่ไหม เออ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเฟรม
เราเป็นคู่จิ้น
เราก็จิ้นกันจิ้นจิ้นจิ้นสองคนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปกับเฟรมแบบแบบแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ยังไงครับ
ผมผมเปียกหรือเปล่าเดี๋ยวได้ผมให้
จะบอกว่า
ตอนแรก เรากะว่าเราเตรียมตัวมารับมือกับเฟรมเต็มที่
เออ
เราไม่คิดว่า
ปกติไม่ใช่คนแบบนี้จริงๆปกติไม่ใช่นะ
ครับ
ผมผมว่า ร้องเพลงดีกว่าครับ ร้องเพลงดีกว่า
ครับก็ผมขอบอก ผมขออนุญาตบอกความในใจที่ผมมีให้กับพี่โรสก่อนนะฮะ
นั่นไง นั่นไง
ครับก็ตั้งแต่วันที่พี่โรสเข้าบ้าน
โอ้โห
เข้าไปสอน เอ เอฟ แปดต่างๆสิ่งต่างๆเข้าไปแนะนำประสบการณ์ต่างๆนะฮะผมมี
ต้อง
ค่ะ
ความประทับใจในตัวพี่มากๆครับ
บ้าจังเลย
โอ้
เฟรมเฟรม
บ้าจัง
ครับ แล้วก็ได้ฟังพี่ร้องเพลง
เฟรม
มันช่างไพเราะหล่อ
เฟรม เฟรม
วันนี้ดีใจที่ได้มาฟังพี่ร้องเพลงครับ
ถ้าพี่จำไม่ผิดตอนพี่รถเข้าบ้านเล่นดนตรีเฟรมเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอวะ
ไปไปเข้าน้ำใช่เหรอ
งั้นพี่จำผิดแล้วแหละ
เอาเอา
ผมนั่งฟังพี่โรส แล้วผมก็เอากีตาร์มาเกา เล่นกับพี่โรสตอนพี่โรสร้องเพลงผมก็เกาคีย์อะไรวะผมก็หา
จำได้จำได้เขานั่งตั้งใจฟังมากนะคะนั่งใจฟังมากน่ารักมากนะคะ
ใช่ ครับ
ก็ วันนี้ก็เลย
ครับ
ได้โอกาสใช่ไหมมาร้องเพลงคู่กัน ไม่ใช่คู่สิ
ขี้กันเอ้ยคู่
เอาขี้กัน
คู่ถูกแล้วสองคู่
โอเคโอเค เดี๋ยวนะ สองคู่มันก็สี่คนดิ
ก็สี่คนไง
หนึ่งคู่ถึงสองคน งงกันใหญ่ละงงกันใหญ่ละ
เฟรม
ผมก็งง
ที่พี่บอกสองคู่ก็คือสี่คนถูกแล้วไหม
ก็ถูกแล้ว
แล้วหนึ่งคู่สองคนจะถิงกัน
ก็ถูกแล้ว ก็ย้ำเฉยๆไง
เขาดู เขาเป็นอย่างนี้กันตลอดไหมคะเนี่ย
หลังเวทีก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
อ๋อน่ารักน่ารักน่ารักค่ะน่ารักโอเค
โอเค
มา
มา
จะรีบไปไหน เดี๋ยวให้เฟรมเกาหาคีย์ก่อนได้คีย์ยังเฟรม
ถูกเลยคีย์นี้แหละคีย์นี้แหละคีย์นี้แหละ
ถูกนี้โอ้โหสุดยอด
เพลงที่เป็นเพลงชาติอันดับสองของโรส